อ่ะฮะเราอยู่ในเกมนี้นะฮะทุกคน สวัสดีค่ะโอ้ยเออเออเตยเกิดมาก็ตายเลยนะฮะพี่น้อง อ่ะแล้วกล้องกูหายไปไหนวะเนี่ย นั่น ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาล่ะเข้ามาแป๊บ โอ้ย ไอ้ที่กล้องหาย เออเออ เด็ก ยิงมันไม่สนลูกใครอะไรมาจากไหนกูก็ช่างเถอะเออ ยิงมันไม่สนลูกใครใครมาก็ช่างเถอะ โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อู้หู อีโอ้ตายหนึ่ง มาเป็นกองทัพเลยแล้วฝั่งมันนำแล้วแหละสิ แตก ไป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 บุกบุก ลงข้างล่างดีกว่า โอ้เสียงปืนเต็มเลยเพื่อนๆ อือหือออกมาฮัลโหลปืนปืนมันเออ ตายไหมตายไหมเออตายตายตาย เกือบตายแล้วแม่เลยกู มีระเบิดอยู่ เออกูจะโยนระเบิดแต่ โยนไม่ได้ โอ้ยคนอยู่ข้างในอ่ะ มันสอยไม่ได้อ่ะมันต้องสอยด้านหลัง มันไปทางนี้ได้ปะวะ ไปไปไป โม่ฝั่งมันได้รถสีแล้วฝั่งเราสู้ไม่ได้นี่หว่า ตายแล้วค่ะตายแล้วงานนี้ ให้เจ้ามันเอาตาหน้าเอาใหม่ ออกมาตั้งแต่ทีไรกูยังไม่รู้เลย เอามามามา ตาหน้าเอาใหม่ ตาหน้ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว แต่ตานี้ไม่น่ารอดแล้วแหละ แตกแตกแตก เกมนี้สมจริงมากเลยนะ คือผมชอบอะเกมแนวเนี้ยอู้อู้อู้ดักหลังอีกแล้ว เฮ้ยมันอยู่ทางนี้ว่ะ เนี่ยมันอยู่ไอ้ที่โซนดีอ่ะ เอายิงไม่ออกทุกคน ล้วนละกระสุนปืนกู อันนี้ออกแล้วออกแล้ว เมื่อกี้กระสุนปืนยิงไม่ออก มันอยู่แถวๆนี้เพื่อนเพื่อนมาเลยเนี่ย มันมัน โอ้ยตายกล้องค้าง น้ำมันก็โดนแล้วโอ้ตายตายตาย พูดได้คำเดียวว่าตายโคตรบ่อยเลยตาหน้าเอาใหม่นะ ตายตายตาย เฮ้ย ตาหน้าเอาใหม่ตาหน้าเอาใหม่ no ทุกคนเราแพ้นะ ตาหน้าค่อยเอาใหม่ดีกว่า เฮ้ยได้สี่คิวเองอะ แต่ก็อยู่อันดับสองเราอะ เราเนี่ยแหละอยู่อันดับสองของเพื่อน ไปเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะคะทุกคนคือตาเมื่อกี้โคตรชุลมุนเลย เอาใหม่ เออยังไม่ได้เลยทุกคน เอามานี่ไง มันจะมีให้เลือกตัวอยู่ก่อนเข้าเกมนะ จะได้ไหมวันนี้ จะได้ไหมก่อนนะเนี่ยวันนี้ โอเค โอเคตอนนี้ได้ละ อ่ะตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงเลือกตัวนะทุกคนแนะนำเป็นตัวนี้นะ นี่เข้ามาในเกมแล้ว ตอนนี้เราต้องชนะ นะตอนนี้เราต้องชนะนะ เอาให้ได้เพื่อนได้เพื่อนนะ ไปสไลด์ เอากดกล้องทำไมล่ะ ตายนะงานนี้นะเนี่ยมันจะตายเพราะตอนนี้นี่แหละ เอาแล้วมันนู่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 น เฮ้ย เพื่อนมากันตั้งเยอะ เพื่อนมาเยอะเกิน ให้เพื่อนเฝ้าฐานไปนะเราก็ยิงช่วยเพื่อนนะ มันก็ไม่มีอะไรยากหรอกนี่ไง ถ้ามันมาทีละคนอะไหวอยู่แต่ถ้ามันมาทีเดียวรุมสี่ ไม่ไหวตอนนี้ เพื่อนมันมาด้วยมันก็ช่วยสอยไง นี่สไลด์ขึ้นบันไดเลย มันจะมาช่วงตรงนี้ มันไม่อยู่ ไม่ก็มาทางนี้ไอ้พวกศัตรู นี่นี่เจอแล้วศพมัน มันไปอยู่ตรงไหนกันวะ อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกใช่ไหม ใช่ใช่แล้ว นี่ไงมาแล้ว โอ้มันมาที่มันมาที่กันเป็นทีมเลยนะเนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้มันฉลาดว่ะ ตอนนี้เราชนะแน่นอนเพราะว่าแต้มเราขึ้นละเพื่อนไปปกป้องแต้มให้เราไง เราไม่มีเราต้องเป็นห่วงแล้วเราตายก็ไม่เป็นไร แต่ขอเก็บสักคิวได้ไหม เออ ปืนเราสู้ไม่ไหวเลยทุกคน มันหลบเข้าไปในนั้นนะทุกคน
Enemy spotted!
ฮะ ทำไมเราตายอ่ะ
Head to the target. Enemy spotted!
เกมนี้สมจริงมากเลยนะ เอาแล้วตัวนั้นมันเป็น แป๊บ